เป็นประสบความสำเร็จเด้อสง่างามเลยเนาะศรีปทุมมาเจ้าปู่พญา
ความจริงดีปะ
แม่นสวยเนาะเด้อปู่ย่าเด้อให้ลูกสำเร็จอยู่ไสอยู่
งูยังอยู่
อยู่ไสงูนั่นนี่บ่
อืมไปถามหางูนะ
นี่บ่เบิ่งงูยักษ์ครับเบิ่งงูใหญ่
เอาไปกินยังนะมันก็บ่กิน
เอาหยังมันกิน เอาเมฆมันกินมัน
เฮ้ยที่มันแพ้ได้เหรอ
คือเมฆมันกุยมันเลยบ่กิน
เอ้าตัวยังไง
เฮ้ยขาบายนี่มึงนะ
เอาเพิ่นเอาไก่ตัวนั้นน่ะให้เอาไก่คือเข้าไปได้
เอาบ่ดอกไก่ไว้ให้มันกินไหม
แม่นบ่
แม่น
เอาเบิดโตแบบนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อย่าว่าขี่มันเถอะนะ
จัก จักแม่นบ่แม่น
มันขี่ป่ะ
เพิ่นไก่ตาบอดเพิ่นเลยมาฝาก
บ่ไก่มันป่วย
ฝาก เอามาฝากให้กงงู
มันป่วยนะพี่นะไก่มันป่วยเลยนะ
แม่นบ่
ไก่ป่วยนะ
อันนี้งูยักษ์ อันนี้ตัวประหลาดครับเนี่ยตัวประหลาด
มันป่วยเลย
ตึก
งูมันอิ่มไรอ้วนหอนหาง
เอิ้นหางกับมึงเนี่ยไม่กินอิ่มหลายโพด
กลับมาเอาป้าไปให้จริง
เดี๋ยวรถตามหาอะไรหรอมา
หมีเพิ่นไปเผาไปแล้วปะ
เนี่ย
ดีนี่นะเจ้าคือบ่เห็นเทียนะ
บ่
มันมีชื่อมือไหม
ไส
เอมี่ไหม
หน้าตามันเป็นจั่งใด
เออผู้สาวผมเตยไหมสาวมือกลองไหมเห็นไหมอะ
แม่นบ่ ว่าซะ
เตยทำหวานนะ
เอ้าไหนว่าเอ้า
มันยังไปเบิดแล้ว
มัน
รู้จัก
ดอกเทศนะ
รู้จักแต่เตยโศก
เตยโศกเตยโศกกันบ่
เออแม่นมึงควรจะได้ถูกถูกต้อง
นายโศกนามไอ้สาระไอ้สาระ
เต้ยโศกเต้ยโศกให้แหน่ยกมืออยู่เด้อโอ้ทุ่งนาเพิ่นมีมีหลายอะนกกระจอกเทศคือเหี้ยแล้ว
ลงหน้านะบ่ได้ว่าไม่ตามไปเอง
เออเพิ่นปล่อยบ่วะ อ๋อเพิ่นปล่อยขายแต่ว่ามีนกกระจอกเทศเด้คือเพิ่นเพิ่นขังบ่นี่แหละครับบรรยากาศ.